สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 75 Melee Channel และสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบอัดอากาศ เป็นระบบที่ได้ทำการพัฒนาอีกขั้นของเทอร์โบ นั่นก็คือเทอร์โบแปรผันนั่นเอง ซึ่งผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับการทำงานข้อดีข้อเสียของมัน เอาละหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสำหรับระบบอัดอากาศที่หลายคนคุ้นเคย นั่นก็คือเทอร์โบและ supercharge ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นความแรงหรือว่าแรงม้า ซึ่งระบบอัดอากาศเทอร์โบแปรผันก็คือระบบอัดอากาศที่พัฒนามาอีกขั้นของเทอร์โบ เพื่อลดข้อเสียของเทอร์โบแบบธรรมดา นั่นก็คือการรอรอบนั่นเองครับ เอาละก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเทอร์โบแปรผัน เรามาดูส่วนประกอบของมันกันก่อนเลยครับ เทอร์โบแบบธรรมดาหรือว่าเทอร์โบแบบแปรผันก็มีสองส่วนเหมือนกัน นั่นก็คือใบพัด ไอ ดี และใบพัดไอเสีย ซึ่งสองส่วนนี้จะเชื่อมติดกันในแกนเดียวกัน เมื่อใบพัดฝั่งไอเสียหมุนเร็วขึ้นเท่าไหร่ก็จะส่งผลให้ใบพัดฝั่ง ไอ ดี หมุนเร็วตามนั่นเองครับ และหลังจากนั้นการทำงานของมันก็จะเริ่มขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ปล่อยไอเสียนั่นเอง ซึ่งการทำงานของเทอร์โบก็จะนำเอาไอเสียจากเครื่องยนต์มาทำให้ใบพัดฝั่งไอเสียหมุน แทนที่จะขับไอเสียให้ทิ้งเปล่า และเมื่อใบพัดฝั่งไอเสียหมุนก็จะทำให้ใบพัดฝั่ง ไอ ดี หมุนตาม เมื่อฝั่ง ไอ ดี หมุนก็จะทำหน้าที่ดูดอากาศเข้ามา และก็เพิ่มแรงอัดให้มีความหนาแน่น หลังจากนั้นก็จะส่งไปที่อินเตอร์คูลเลอร์เพื่อลดอุณหภูมิให้เย็นก่อนที่จะนำเข้าไปในห้องเผาไหม้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเทอร์โบแปรผันกันบ้างว่าแตกต่างอะไรกับเทอร์โบแบบธรรมดา อย่างที่ผมบอกไปว่าเทอร์โบแปรผันเป็นเทอร์โบที่พัฒนามาจากเทอร์โบแบบธรรมดา ซึ่งมีความแตกต่างก็คือมีครีบที่สามารถเปลี่ยนแปลงขนาดและความเร็วของอากาศ ที่จะมีผลต่อการหมุนของใบพัดเทอร์โบนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเทอร์โบที่มีขนาดเล็กจะทำให้เทอร์โบสร้างแรงดันได้ไวในรอบต่ำ แต่ในรอบสูงนั้นจะระบายไอเสียได้ไม่ดี ส่วนเทอร์โบที่มีขนาดใหญ่ที่รอบสูงจะระบายไอเสียได้ดีมาก แต่รอบต่ำจะสร้างแรงดันได้ช้า เพราะแบบนี้จึงมีการคิดค้นระบบเทอร์โบแปรผันขึ้นมาเพื่อจัดการกับปัญหานี้นั่นเอง โดยการทำงานของมันก็คือแตกต่างตรงที่เมื่อไหร่ที่อากาศมีปริมาณที่น้อย เทอร์โบแปรผันจะปรับองศาของครีบด้วยระบบไฟฟ้า ครีบจะหันตัวเข้าบีบทิศทางของลมให้ผ่านช่องเล็กๆ เพื่อให้ใบพัดฝั่ง ไอ ดี ทำงานได้ดีในรอบต่ำ และถ้าหากขับขี่ในรอบสูง ระบบไฟฟ้าก็จะปรับครีบเทอร์โบแปรผันให้กว้างขึ้น เพื่อให้ลมผ่านเข้าไปได้ง่ายและมากกว่าเดิม โดยการทำงานหลักของมันก็คือ ปรับครีบให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้ดีทั้งรอบสูงและรอบต่ำนั่นเอง ข้อดีของเทอร์โบแปรผันก็คือลดอาการรอรอบทำให้เครื่องยนต์มีแรงตั้งแต่รอบต่ำ การที่เครื่องยนต์มีแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำก็จะทำให้เครื่องยนต์ประหยัดเชื้อเพลิงได้มาก และก็ยังลดมลพิษได้อีกด้วย ส่วนข้อเสียของเทอร์โบแปรผันก็คือมีราคาที่สูงกว่าแบบธรรมดา เพราะว่าใช้อุปกรณ์ที่มากกว่า การดูแลยากขึ้น เพราะว่ามีชิ้นส่วนที่เพิ่มตามนั่นเองครับ สรุปนะครับเทอร์โบแบบแปรผัน เป็นเทอร์โบที่สามารถปรับครีบเพื่อทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีไม่ว่าจะรอบสูงหรือว่ารอบต่ำ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมีราคาแพงและก็ดูแลได้ยากนั่นเองครับ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วย หากมีอะไรผิดพลาดก็สามารถติชมมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ